Introducing your champion. You may miss me.
Follow the leader. Or don't, whatever. I mean, as long as we win. And how about this way?
มีอยู่ตี้หนึ่ง สองตี้ สองตี้
เฮ้ย เสียงเหมือนมีคน
มีไงลงข้างหลังไง
ฟังไหนนะ
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งซ้ายอ่ะข้างหลังเราอ่ะ
หนูไม่ได้มองเลย
สองตี้อ่ะข้างหลัง ไหนวะวิงแมน
อยู่ข้างล่าง เนี่ยตรงใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ได้ละได้ละ
เราไปเติร์ดมันได้ไหมคะ ไม่หนูยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย ถึงไหมวะ
เฮ้ยเชี่ย
หนูอยากรู้ว่าถึงไหมอ่ะหนูเล่นไม่เป็นอ่ะตัวนั้นไม่ติดอ่ะไม่ติดใครเลยอ่ะพี่ไม่ดูดใครเลยอ่ะ ไม่ดูดใครเลยอ่ะ
มันยังไม่จบกันเลย
อยู่นี่ค่ะ
เนี่ยวิงแมนไปเลยแล้วกัน
โคตรเท่
มันอยู่ข้างๆยังอยู่ข้างๆอยู่
ชิบหายแล้ว มีคนโทรมา
มีอีกตี้หนึ่งมีอีกตี้ อยู่ในรถเลยอยู่ในรถ แตกแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
ฮัลโหล อยู่ตรงไหนนะคะ
ล่วงล่วงล่วง
ถึงในบ้านแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าเข้าเลยเนี่ยเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
นะคะ
เออ
พี่เมย์หนูถอยแป๊บนึง
วางไว้หก ตรง
699อะค่ะที่เป็นรถฮอนด้าค่ะเห็นอยู่ไหมคะ
สีดำๆอะค่ะ
ฮอนด้าซีวิกเหรอครับ
ค่ะที่มันขึ้นต้นด้วยเลข7อะค่ะป้ายทะเบียนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ค่ะสีดำๆอะค่ะที่มันจะรัวมืดๆด้วยอะค่ะใช่ไหมคะ
โอ้รั้วมืดด้วย
เข้ามาในซอยลึกไหมครับ
อ่าลึกค่ะอยู่ตรงกลางๆอะค่ะ
ได้เดี๋ยวเป็นเพราะว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตรงที่มีป้ายซักอบรีดอะครับ
อ๋อไม่แน่ใจอะค่ะเดี๋ยวลง
หลุดไหมอ่ะ
ยังยังยังหลุดป่ะ หลุดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่หลุดแล้ว
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
ขยับโทรศัพท์ไง
นี่นี่ นี่นี่
หมิวบ้านมึงไม่ได้อยู่กลางไงนะบ้านมึงอยู่เกือบสุดเลย
เหมียวเหมียวมาอยู่ตรงเนี้ยแล้ว <laughs> มันพาไปไหนไม่ได้เลย
นี่เพิ่งลงเหรอ
ใช่เพิ่งลงไม่นาน
เนี่ย แล้วหมิวต้องไปเอาของมันอ่ะ
อ่าใช่ ดีอะค่าจบไปแล้วไงสองตีนั้นน่ะ
Us, we're already inside this next ring.
เออ เหมียววาง <laughs> โทรศัพท์ไว้ตรงพัดลมใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ มิ้นเอง
อินเหรอ เฮ้ย มิว
Care package coming in.
อะไรเหรอ อยู่นี่ไง
มันจะมาแล้ว
แต่หนูยังไม่ตายนะ
ใช่ ก็ถ้าช้าอีกหน่อยมันอาจจะมาแล้วไง
อ๋อสบายดี แล้วหนูได้คิวบ้างไหมอ่ะไม่เห็นได้เลย
อ้าวไม่ได้เหรอะ
ไม่เห็นได้
<laughs>
มินเล่นเหรอ
มินเล่นบ่
เล่นเล่น
เข้ามา
เฮ้ยหมิวไปเอาเกาะก่อนสิ มีกล่องตั้งเยอะ
เอานี้แล้วเหรอ ก็ฆ่าไปแล้วเหรอ
ฆ่าไปตั้งหกกล่องได้หกเจ็ดกล่องนั่นน่ะมีกล่อง ไปหาเกาะเลยนั้นดิ
ได้เกิดคำถามว่า ถึงได้
เอ้าเฮ้ย ใช่ใช่ก็มีไงถึงได้บอกหมิวไงว่าถ้าช้าหน่อยนะตาย
ตายดิจริงมาน่ะ ไอ้นั่นมันจะตายพี่ไอ้นั่นมันจะตายนั่นมันไม่มีเกาะ
เพราะว่า
เฮ้ยมันมีนั่นแล้วอ่ะ มันมีที่ตั้งแล้วอ่ะ ไว้นี่มันอยู่นี่ มันเอาอันติมาไว้เหรอ
ก็แตกก็แตก แฮกแฮก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งไม่เอาตั้งติ
Reloading. Charging on my shields.
คือถ้า
เอาไง
อยากรู้ว่ามันเล่นยังไงนะโดนนะโดนนะโดนล็อกอยู่
ใช่ใช่ดู
เดี๋ยวแบ่งก็ได้ค่ะ
โอ้
อ๋อที่เต็มเหรอ
นิดเดียวเอง อ้าวทำไมทุกคนหุ่นดีไม่ใช่หุ่นดีทุกคนสุขภาพดีจังวะ
ไม่พี่กลับมาชาร์จคิว
โอ๊ยมันตั้งไอ้นั่นอีกแล้วอ่ะตั้งป้อมอีกแล้วอ่ะ
มันจะตายจะตายแล้วตายแล้ว
มาแล้วใช่ปะได้อยู่ใช่ปะ
ตายแล้วตายแล้ว
That's a pretty easy match. Reloading.
เฮ้ยหมิวเอาอันนี้ไปหมิวเอาหมวกคืนมา
อะไรอ
<laughs>
พูดอะไรอ่ะ ทำไมหนูไม่ได้คิวเลยอ่ะ
เอายังไม่ได้อีกเหรอ
หนูเป็นคนไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
โอ้โหของเต็มเลยของเต็ม
เป็นคนไม่มีความสามารถไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยอยากได้อีเหี้ยนี่จังเลยเอาต้องเปลี่ยนปืนนี่หวะ
เปลี่ยนสิ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
เนี่ย301ทองมันไม่เปลี่ยนกันนะ
เย้ไหนวะทอง
นั่นไงกล่องนั้นน่ะ
โอ๊ยแล้วพอกูเปลี่ยนโอ๊ยจะเอาคูณ3ไอ้เหี้ยนี่ ก็เปลี่ยนอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
คูณ 3 ไม่ได้
ของเยอะ ของเยอะอย่าแย่งกัน
เหี้ย
I got that replicator coming in.
เออแล้ววงมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ยังไม่มีนั่นเลย Phoenix อะ
เฮ้ย
Phoenix อะ
เฮ้ยใครบินมาวะอ๋อเพื่อนเว้ย
Phoenix อะ
เออมีที่ชุบตัวเองนะ <laughs> มีแค่เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะเนี่ยดูดิแต่ไปน่าจะมีแน่ๆย้ายฐานเฮ้ยเปิดแล้ว
And I don't think they're selling cookies.
มีเปล่าวะยังไม่ได้เปิดนี่นะ
ไม่มีคูณ3อีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่ชี้ตั้งหลายอันนะ
ไม่มีอ่ะในนี้ก็ไม่มีอ่ะมันหายาก ขนาดนั้นเลยเหรอไกลแค่คูณสาม
Extended supply bin over there. Extra regalos in those things.
เอาจริงๆถ้าบางรอบก็ยากนะ
ไอ้ ไอ้
แต่เมื่อกี้เนี่ยเขาคูณสองก็มีไม่ใช่เหรอ
เหี้ยพอ ไม่ก็ถูก จะหยิบแล้วหนูไม่แต่จะเอาคูณสามหนูก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นไงเปลี่ยนจาก R99 เป็น301เพราะหนูดึงมาไม่ได้ถ้า มันใส่ไม่ได้เพราะมันปืนสองปืนมันใส่คูณสามไม่ได้
อ่าใช่
พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บหันกลับมาอีเพื่อนรู้ของกูหมดเลย
คนไปไหนหมดเนี่ยเหลือตั้งเก้าตี
เรื่องนี้แก๊สโซฮอล์ผิด
คืออะไรเหรอ
ฮะ
ใกล้จบกันยังเนี่ย
ไม่จบอ่ะ
ใกล้จบกันยัง
คอส
เท
ใกล้จะเป็นแชมป์แล้ว
เอ
หนูรู้สึก
ขิงนิดหน่อย
เดี๋ยวไปเล่นกับมิ้นท์ก็ได้
ได้คิวไม่มีเลย
Bam, there goes a bozo.
หนูรู้สึกได้ไม่มีคิวเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่มีคน
ระเบิดฉันก็ไม่มีฉันมาทำอะไรแล้วตัวที่ฉันเล่นก็ไม่เกิดประโยชน์กับฉันเลย เพื่อเฮียอะไรเนี่ย ไปนั่นดีกว่า
มีแค่แพ็กเกจ อ่า
นานไหมอะอยากรู้อ้ามีคน
เอาเฮ้ยข้างหลังมีข้างหลังมาแล้ว
ข้างหลัง
Target spotted far off.
มีคนจะไป care package โอ้เฮีย มันก็ยังคงสแกนอยู่ดีอะ
ผมมันมีตั้งหลายกล่องขนาดนั้น <laughs> มันสแกนได้ทุกกล่อง
รู้สนุก รู้สนุกเลย รู้สนุกเลย
เออ มีแต่น็อกดาวน์ทองอ่ะ
Phoenix kit here. Optics here. Sniper.
เมียวเมียวเมียว
ไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้ก็มี care package เมียวเมียวเมียว
ไปไหนกันแล้วนะ
มีคน
อยู่ตรงกลางอยู่เหรอถ้าอยู่ตรงกลางก็มีอยู่แล้วนี่
We aren't all in the ring.
ก็ที่มัน search กล่องมามันก็ต้องอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ แต่วงอยู่นี่นะนี่ โอ้สปิด
เอาดิเพื่อน
ไม่มีใครเอาเลยเหรอสปิดไฟ
Save that for me.
โอ้ยอีเพื่อนไม่เอากูเอาเอง ไร้ประโยชน์ที่สุด
Target's right in front of me.
เมื่อวานที่เราล้มกันพี่ตอเพราะ Spitfire ใช่ไหมมันเก็บสามใช่ไหม
ไม่มันคมจัด
อะไรนะฮะ
มันคมจัด
อะไรนะพี่ตอเสียงหาย
บอกว่ามันคม
ไม่ได้คมนะพวกพี่ลงไปให้มันยิงใช่ไหมหนูเห็น
โอ้ย ตอนพี่ลงไปพี่โดนสามตัวนะเว้ยและไอสี่แล้วพี่ยิงน็อกไปสองไอสี่ลงไปอีกหนึ่ง
อ๋อมันเหลือแค่สองไม่ใช่หรอแต่หนูอะดันในนี่อยู่นะ
มันชุบขึ้นมาแล้ว
ดัน ชื่ออะไรนะคะ
มิลาด
ออกเทนออกเทนออกเทน
มิลาดชุบออกเทนขึ้นมาแล้ว
หนูดันออกเทนไว้ หนูนั่นแหละเป็นคนดันออกเทนไม่ออกเทนชุบตัวเองหมายถึงว่าออกเทนพยายามฮิวเกาะตัวเอง
มันอยู่ ริมเหรอ
อ๋อ
หนูเป็นคนดันมันไว้อยู่ตรงกล่องใน
ตอนนี้พี่
containment อะ
เออไอ
เทนเนอร์ไม่ใช่ containment
ตอนที่พี่ลงไปมิลาดมันชุบเพื่อนขึ้นมาแล้ว
มันมามันอยู่นี่มันอยู่นี่ พี่ Ms-May ขึ้นมาบนนี้
เออพี่ยิงอยู่นี่ไง
ไม่นั่นแหละตี้นั้นแหละมันเพิ่งบินมาที่พี่ยิงอ่ะ ตั้งสติก่อนเรากลับมาตั้งสติก่อน เพราะว่าเพื่อนหนีมาหมดแล้ว พอไม่กระตุกอ่ะโอ้ยสัตว์ลืมไปว่าใช้เน็ตที่บ้านอยู่ตอนนี้เพราะเมื่อกี้ที่เน็ตหลุดอ่ะ
ไปนู่นกันเถอะถอย
ไวจังวะคำว่าไปนู่นเธอถอยคือพี่อยู่ตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวมาเลย
มีแค่ไม่เกียรติด้วย
พี่น่าจะอยู่ประมาณห่างจากหนูประมาณ200 เมตร
Yeah, I think this place needs a little more.
ไปนู่นกันหันมาอีกทีไม่เจอแล้วนะ
<laughs> ตัวนี้ก็ต้องไวหน่อยดี มีแค่แพ็กเกจอยู่นี่ด้วย
มันอยู่ในนั้นน่ะ
เฮ้ยข้างหลังเหรอ
ข้างหน้านี่แหละอีตีนั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อสตูปิดไม่โดนเลย
อย่าลงไปนะ
มีกบ
เราขึ้นนี่กันดีกว่า
มันบินเว้ย อ้า ไม่โดนไมโครเพลเยอร์มันยิงโดนไม่โดนวะ
เราไปเนี่ย
มันอยู่บนหัวแล้ว
แต่วงมันอยู่เนี่ยวงมันอยู่เนี่ย
ไม่เห็นมันเหรอ หรือว่ามันขึ้นข้างบนนะ
เราอย่าไปออกจากวง มันโดนอีกตี้ใช่ใช่มันโดนแล้วมันโดน
เฮ้ยมีเต้มี
เรามาอยู่ตรงนี้
ถือสามปืนได้ไหม เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นน่ะปล่อยเพื่อนไป ตรงไหนที่ยิงมันวะ
เฮ้ย โลโลโล แอดโล
ตรงไหนที่ยิงมันวะ
มึงยิงฆ่าให้ได้เอาเชียแม่ง
ว
อุ้ยเหิดอีกทีสองทีเองอะ
กระตุกพี่ข้างหลังเข้าแล้วตีหลังอ่ะเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าไปแล้วน่ะตัวนั้นอ่ะ
two squad two squad
นะ
เฟน two squad อย่าหมิวมันกระจก
อ้าวเหรอ What the fuck
<laughs>
มองไม่เห็น ยิงนิดเดียวลองเฉยๆไม่ได้ยิงเยอะเลย
วันก่อนยัง
เฮ้ยมันกระตุกมากเลยอะ
วันก่อนยังว่าเขาอยู่เลย
อะไรนะ
วันก่อนยังว่าไอ้ตี้นั้นอยู่เลยจำได้ไหมตี้เขายิงแต่กระจกเขาคงไม่ชินแมป
เออ
ข้างหลัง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 
ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ค่อยชำนาญเหมือนกันเลย
ไอ้เว้ยเมย์วันก่อนไอ้หมิวมันไปว่าเขาเขายิงกระจกเขาไม่ชินแมป
เออ ก็ไม่กินแบบเหมือนกันแบบเนี้ยพี่เมย์ทำให้หนูขายขี้หน้าปะเนี่ยความจริงไม่ใช่กระจกหรือเปล่า
<laughs>
หนูต้องไปเช็คก่อน ต้องไปเช็คเรตติ้งตรงนั้นก่อนว่าใช่กระจกเปล่า จะได้ดูไม่โป๊ะเดี๋ยวเขาหาว่าหนูไม่ชินแม
เพื่อนมันไม่มาแล้ว
ใช่หรือเปล่าพี่เมย์เอาคูณ3 2มันเด้ ข้องใจนะ
เกาะจะแตกแล้วมันน่ะ
วันนี้พี่เมย์หนูยิงได้ เจ๊
ไม่ไม่ไม่เราต้องตรงนี้
น้องอยากได้คลิวน้องอยากได้คลิวตัวเนี้
นี่นี่ฝั่งเนี้ย
ย
ชักอะ
ไม่เอานะ วันนั้น โว้3 คิวเว้ย
มีระเบิดหรือเปล่าเอาให้มันหน่อย
หน่อยไม่ค่อยมีเลย
เนี่ย เนี่ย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 
ไม่ได้ใช้
มันอยู่เนี่ย
นี่ นี่พี่เมย์เฮีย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  นี่
Hostile right here.
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเข้าเข้าเข้า เข้าเข้าเข้า
เอาด้านไหน
เข้าเลยเข้าเลย
โอ้ บ้า
เข้าเลยเข้าเลย
ไอ้วะตรงเนี้ย โอ้ฟ้า
เข้าเข้าโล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 
โอ๊ยกระตุกพี่เมย์ที่หนูไม่ได้เปลี่ยนเน็ตอ่ะ มาอยู่นี่โดน
ทางมัน
ล้มหนึ่งเหลือตัวเดียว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 ใครล้าหนูใครล้าหนู ใคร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 จะมาแย่งคริว ใคร
เออ
เอ้ยไม่ได้คิวเลย
แม่
คิวน้องอยู่ไหนนี่ Spitfire นะแย่งใช่ไหมเมื่อกี้แย่งหมดเลยใช่ไหมสามตัวข้างบนเนี้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
You are the Apex Champions.
แม่งเอ้ย เน็ตกระตุกนิดเดียวใช้โอกาสนี้ในการ แย่งคิวหนูเลยนะ
ใครใครอะใคร
หนูต้องได้6 คิวด้วยซ้ำอยู่ไหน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  อีเหี้ยไม่ได้